ครับไฮโซ Happening เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโรงแรมก็อดซิลล่านะครับโอ้โหแห่งแรกในโลกกันเลยดีกว่านะครับว่าจะอลังการขนาดไหนครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน ไฮโซ Happenings ค่ะ ในวันนี้นะคะติ๊บก็มีเรื่องราวที่เรียกว่ามาเอาใจคนชอบเที่ยวด้วยค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปเรื่องราวของการไปเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นค่ะ วันนี้มารู้จักกับเซเลบริตี้สาวนะคะ ที่เรียกว่ามาแรงมากๆตอนนี้ค่ะ กับคุณเบอร์ดี้ค่ะ เป็นเซเลบริตี้หน้าใหม่ที่มาแรงแล้วก็น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้เลยค่ะสำหรับน้องเบอร์ดี้ปาวานนาคาสายลูกสาวของคุณพรทิวานาคาสายอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับคุณอนุชานาคาสายอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยนาทค่ะหลายคนก็คงจะยังไม่คุ้นเคยกับชื่อปาวานี้นะคะที่แปลว่าสตรีผู้ยิ่งใหญ่ค่ะเพราะว่าเธอเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อจากนิชาบูลมาเป็นปาวาเมื่อเมื่อไม่นานมานี้นะคะก็คือปลายปีที่แล้วเพราะว่าตามใจคุณแม่ค่ะ
ปีนี้ปีนี้อายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองค่ะ คือคุณแม่ก็เหมือนไปดูมาแล้วคุณแม่ก็บอกเออเนี่ยอยากให้เปลี่ยนเพราะว่าชื่อเนี้ยมันอาจจะแบบไม่ไม่เหมาะกับบอดี้เองอะไรแบบเนี้ยค่ะใช่คุณแม่แต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณแม่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนก็ได้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ก็แล้วแต่เราเพราะว่าก็เห็นว่าเราเนี่ยผูกพันกับชื่อเรามานานอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่แบบบอดี้ก็แบบโอเคก็แล้วแต่คุณแม่ถ้าคุณแม่โอเคก็โอเคเพราะว่าปาวาวาก็เหมือนพรทิวาด้วยชื่อเหมือนคุณแม่บอดี้ก็เลยเออได้ค่ะเปลี่ยนได้แล้วชื่อก็เก๋ด้วย ตอนแรกเลยชื่อปาวาคุณแม่เอ้ยเพื่อนๆก็แบบเอาละปาวานเราก็แบบตอนแรกเราก็แบบไม่เซลแบบโอ๊ยจะไม่ชอบชื่อนี้เลยไปมาแบบเพื่อนก็บอกว่าเออแต่ไปมาคือมันเก๋แล้วคือคนเนี่ยจำง่ายจำเร็วมากชื่อนิชาบูเนี่ยคนจะจำไม่ค่อยได้เลยแต่แบบพอพอชื่อปาวานเนี่ยคนจะจำได้ไวมาก
อย่างนี้คนแซวว่าพอเปลี่ยนชื่อสตรีผู้ยิ่งใหญ่ น่าจะแบบว่าหลังจากนี้จะมีแผนโปรเจกต์อะไรใหญ่ ๆ หรือเปล่า
โอ้ก็ต้องรอดูเพราะว่าตอนนี้บอดี้กำลังจะจบแล้วด้วยค่ะก็ตอนนี้ก็อาจจะมีคิดอาจจะทำอยากทำธุรกิจก่อนแล้วก็จะคือจะเรียนไปด้วยแล้วก็จะไปเรียนต่อที่อังกฤษอีกปีหนึ่งด้วยก็กะจะเรียนปริญญาโทสองใบเลยแล้วเรากลับมาเนี่ยเราอาจจะเล่นการเมืองด้วยแบบเนี้ยใช่คุณพ่อคุณแม่ก็แบบโอ้โอเคอาจจะไปดูงานจากคุณพ่อจากคุณแม่ใช่ค่ะ เพราะว่าเออเหมือนเอาเก็บไว้เป็นประสบการณ์ก่อนเราจะไม่แบบจบแล้วอะไรเลยเราเข้าไปเป็นเลยอะไรแบบ
อีกสักกี่ปีดีคะ จะได้เห็นนักการเมืองหญิงชื่อเบอร์ดี้
อ๋อขอสักเออ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วกันถ้าสมมติพี่น้องเลือกบอดี้
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าที่เป็นเซเลบริตี้ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้นะคะเพราะว่าทั้งสวยแล้วก็ทั้งเก่งด้วยค่ะ